ชนะได้ ท่านทั้งหลายบทเรียนในพระคำของพระเจ้าตอนดังกล่าวนี้สำคัญที่สุดในปฐมกาลบทที่14ก็คือ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ เป็นมาจากพระเจ้า นี่คือสิ่งที่เราควรจะพูดถึงนี่คือสิ่งที่เราควรจะออกมาเป็นพยานว่าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอวยพรคนอาจจะฟังบอกว่าพระจงพระเจ้าที่ไหนแกต่างหากฉลาด ใช่ฉันสอบได้4มาโดยตลอด เต็ม10นะครับ แต่ไม่ว่าคุณเองจะเก่งกล้าสามารถมากแค่ไหน คนที่ดำเนินชีวิตในพันธสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าจะนำเขามาสู่ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ นั่นคือสิ่งที่ปรากฏในพระคำของพระเจ้าตอนดังกล่าวนี้ สิ่งที่เราควรพูดเสมอก็คือ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ มาในชีวิตของเรา ไม่ว่าความสำเร็จนั้นจะเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่ ให้เรารู้จักการที่จะพูดออกมาสรรเสริญพระเจ้าเหมือนเมเคเสเดกอยู่ต่อหน้าอับราฮัมและคนมากมายและสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงอันดังว่าสรรเสริญพระเจ้าผู้ประทานชัยชนะให้กับอับราฮัม ผู้คนมากมายต่างได้ยินได้ฟังโอ้ความสำเร็จของอับราฮัมคือพระเจ้าเหรอเขาจะมองดูพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้ามิได้สรรเสริญอับราฮัม ท่านทั้งหลายนี่คือบทเรียน มีเรื่องมากมายที่เราไม่รู้ขีดจำกัดของมนุษย์ก็คือแค่มองด้วยตาสัมผัสด้วยร่างกาย แต่นอกเหนือความขีดความสามารถ ขีดจำกัดของมนุษย์นั้นคือพระเจ้าทั้งสิ้น คือพระเจ้าทั้งสิ้นนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึง ท่านทั้งหลายครับ บทเรียนล้ำค่านี้มาถึงบทสรุปสุดท้ายคือ พระเจ้า ทรงเป็นผู้ประทาน ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ จำไว้ข้อนี้ แม้ปัจจุบันนี้คุณจะเผชิญหน้ากับหลายอย่างที่ขโมยเอาความมั่งคั่ง ขโมยเอาความสุขจากคุณไป แต่จงจำไว้ว่าคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ดำเนินชีวิตในพันธสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าจะประทานความสำเร็จให้คุณ ชัยชนะจะเป็นของคุณ ชื่อเสียงเกียรติยศอันยิ่งใหญ่พระเจ้าจะประทานให้คุณ จงดำเนินชีวิตในพันธสัญญาของพระเจ้าต่อไปพระเจ้าสัตย์ซื่อกับพันธสัญญาของพระองค์ทุกคำ จงศรัทธาในพระเจ้าพระเยซูคริสต์แม้ผู้คนมากมายในคริสตจักรนี้อาจจะช่วยคุณแต่ความช่วยเหลือแท้จริงมาจากพระเจ้าและจะนำคุณสู่ความสำเร็จและชัยชนะ นั่นคือความจริงในพระคำของพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นแล้วกับอับราฮัมมันจะเกิดขึ้นกับคุณ ทุกคน ผมไม่ได้พูดจากคำสอนของตัวเองมันจากพระคำของพระเจ้าตอนดังกล่าวนี้ และมันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนผมไม่มีข้อสงสัยในพระเจ้าผู้สามารถช่วยคุณผมไม่มีข้อสงสัยใดๆเลย น้ำหน้าอย่างคุณนี่แหละคือคนที่มีอนาคต เดินไปที่ห้องน้ำใส่น้ำและเทมาที่หน้า เราเรียกว่าน้ำและหน้า คือคนที่มีอนาคต พระเจ้ายิ่งใหญ่ ผมจะสรุปสุดท้าย ด้วยการตอบสนอง ถ้าคุณตระหนักว่าความสำเร็จมาจากพระเจ้า เราควรจะตอบสนองต่อพระเจ้าอย่างไร ท่านทั้งหลาย หากคุณอ่านพระวจนะของพระเจ้า คุณจะพบการตอบสนองของพระเจ้า3อย่างด้วยกัน การตอบสนองที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งในพระคำของพระเจ้า ถ้าคุณตระหนักว่าความสำเร็จมาจากพระเจ้า คุณจะตอบสนองต่อพระเจ้าด้วยการนมัสการ ด้วยการนมัสการ เมื่อพูดถึงข้อที่ 18 19 20 คุณจะเห็นการนมัสการพระเจ้าอย่างน้อย3ข้อ การนมัสการพระเจ้าเนื่องจากความสำเร็จ3ข้อ 3ข้อ การนมัสการพระเจ้าด้วยความสำเร็จเนื่องจากความสำเร็จ3ข้อ ข้อแรกก็คือการนมัสการพระเจ้าด้วยการ ร้องเพลงนมัสการ คุณดูในข้อที่ 18 19 มันเป็นสำนวนที่เป็นคำกลอน การเขียนคำกลอนนี้สะท้อนให้เห็นว่านี่เป็นบทเพลง แห่งชัยชนะและความสำเร็จ กำลังจะสะท้อนว่าชนชาติอิสราเอลหยิบตอนนี้มาเพื่อร้องเพลงนมัสการพระเจ้า คนที่มานั่งที่นี่และผู้นำนมัสการพระเจ้านำเพลงไปไม่ว่าเขาจะนำแบบไหนก็ตามทีถ้าคุณคิดว่าพระเจ้าทรงประทานความสำเร็จแก่ฉัน ในชีวิต การมาของคุณคือการมาเพื่อนมัสการพระเจ้าเนื่องจากความสำเร็จ แม้ความสำเร็จอาจจะยังอยู่ไกลแต่คุณมานมัสการพระเจ้า เพื่อนมัสการพระเจ้าสำหรับความสำเร็จที่พระเจ้าจะประทานให้ และทุกครั้งที่คุณมานมัสการพระเจ้าด้วยเสียงเพลงกรุณาอย่าร้องเพลงแบบงานศพ พระเจ้าไม่ได้ตายพระองค์ยังมีชีวิตอยู่ พร้อมจะช่วยคุณอย่าร้องเพลง อย่าร้องอย่างนี้ ร้องจากหัวใจ เอาเวลาคุณร้องเพลงเนี่ยเอาหัวใจออกมาแล้วใส่เข้าที่ปากคุณ เวลาคุณจะยกมือนะให้คุณ เอาหัวใจมาแล้วใส่ที่มือของคุณเพื่ออะไรครับเมื่อคุณยกมือเพื่อสรรเสริญพระเจ้ามันจะได้มีชีวิตชีวาและเมื่อคุณจะยืนขึ้นเพื่อร้องเพลงนมัสการพระเจ้าให้เอาหัวใจคุณใส่ไว้ที่ขาเพื่อคุณจะยืนขึ้นด้วยหัวใจนมัสการพระเจ้าผ่านเสียงเพลงอาเมนนะครับ คุณต้องจำไว้ว่าคุณต้องร้องเพลงนมัสการพระเจ้าจากสุดหัวใจของคุณเนื่องจากความสำเร็จ ที่เกิดขึ้นและกำลังจะเกิดขึ้นโดยพระเจ้า อาเมนไหม อย่างที่สองที่เป็นการนมัสการพระเจ้าก็คือการถวายทรัพย์ พระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าพอมัลคีเสเดกพูดปุ๊บอับราฮัมทำอะไรครับ อับราฮัมใช้มือล้วงไว้ที่กระเป๋า หยิบออกมา เป็น10 ลด แล้วถวายให้พระเจ้าผ่านพันธกิจของมัลคีเสเดก 10 ลด มาตรฐานต่ำสุดในการถวายของคริสเตียนคือ10 ลดต่ำสุดเหรอใช่ รายได้ต่ำสุด10 ลด สำหรับบางคนมากกว่านั้นอีก ให้มากกว่า10 ลด ท่านทั้งหลายการถวายทรัพย์10 ลดจึงถือปฏิบัติมาตั้งแต่มัลคีเสดกตรงนี้เรื่อยไปจนถึงมาลาคี พระเจ้าทรงท้าทายกับชนชาติอิสราเอลบอกว่าถวายทรัพย์สัตย์ซื่อในการถวายทรัพย์10 ลดเต็มขนาดมีความหมายว่า10 ลดเต็มขนาดก็คือ10เต็มไม่ใช่พระองค์ช่วยเอาไป5ก่อนได้ไหม อีก5เนี่ยเดี๋ยวไปลงทุน อันนี้เขาเรียกว่า ไม่เต็มขนาด พระเจ้าบอกว่าลองดูกับพระองค์ไม่ได้เลยรู้ที่ว่าพระองค์จะเปิดบัญชรท้องฟ้าและอวยพรกับคุณ นี่เป็นพันธสัญญาของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ สมาชิกคริสตจักร SILA ครับ พระเจ้าอยากให้คุณตอบสนองความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับคุณในปัจจุบันหรือกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยการที่คุณซื่อสัตย์ในการถวายทรัพย์10 ลดผมไม่ได้พูดถึงรถยนต์ที่คุณขับมา ผมพูดถึงพระเจ้าอวยพรคุณเป็นรายได้ถวายทรัพย์สินเงินทองที่คุณมีอยู่นั้นให้กับพระเจ้าอย่างซื่อสัตย์วันนี้เราจะมีการถวายทรัพย์ ขอให้พระเจ้ารู้ว่าเราคนที่มีอนาคตหน้าตาอย่างนี้แหละ ซื่อสัตย์ในการถวายทรัพย์10 ลด